ลองนึกภาพการใช้ เอ ไอ ส่องทะลุเวลาเกือบ สองพัน ปี ไปอ่านคัมภีร์โบราณที่ถูกเผาจนเอ่อกลายเป็นหนึ่งก้อนถ่านนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละครับ โปรเจกต์ถอดรหัสคัมภีร์ Herculaneum โดยอ้างอิงข้อมูลจาก National Geographic Thailand ครับผม
ค่ะ เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากจริง ๆ นะคะ
ครับ คัมภีร์พวกนี้เนี่ยมาจากเมือง Herculaneum ที่เอ่อโดนลาวาจากภูเขาไฟวิสุเวียสกลบไปเมื่อปีคศ เจ็ดสิบเก้า นู่นเลย
ใช่ค่ะ คือมันถูกความร้อนสูงมากๆ อบจนกลายเป็นแท่งคาร์บอนไปเลย เปราะบางสุดๆ
เปราะบางขนาดไหนครับ
ขนาดที่ว่าแค่คิดจะคลี่มันออกมาอ่านแบบปกติเนี่ย ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ มันจะแตกเป็นผงไปเลย
โห ก็เลยเป็นที่มาของความท้าทายครั้งใหญ่ที่เขาเรียกกันว่า Vesuvius Challenge ใช่นะครับ
ถูกต้องค่ะ เป็นการแข่งขันที่ระดมสมองคนเก่งๆ ทั่วโลกให้มาช่วยกันหาวิธีอ่านคัมภีร์พวกนี้ให้ได้โดยไม่ทำลายมัน แล้วที่สำคัญนะคะ วิลล่าที่พบม้วนคัมภีร์เหล่านี้เนี่ย มีแนวโน้มว่าอาจจะเป็นของลูเชียส คอเพรเนียส พิโซซึ่งเป็นพ่อตาของจูเลียสซีซ่าด้วยค่ะ
โอ้โห พ่อตาซีซ่าเลยเหรอครับ
ค่ะ นักวิชาการหลายคนเลยเชื่อว่านี่อาจจะเป็นห้องสมุดส่วนตัว หรืออาจจะเป็นห้องสมุดเดียวเลยก็ได้ที่รอดมาจากยุคคลาสสิก
สุดยอดเลย
แล้วข้างในเนี่ยคาดกันว่าเต็มไปด้วยงานเขียนภาษากรีกของฟิโลเดมัสค่ะ เขาเป็นนักปรัชญาสำนักเอพิคูเรียนคนสำคัญ
ถ้าอ่านได้หมดนี่คือความเข้าใจเรื่องปรัชญากรีกโบราณอาจจะเปลี่ยนไปเลยก็ได้นะครับเนี่ย
ใช่เลยค่ะ อาจจะมีมุมมองหรือรายละเอียดที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยก็ได้
แล้วเรื่องนี้ก็มีเอ่อเหมือนมีพระเอกขี่ม้าขาวมาช่วยเลยนะครับ เป็นนักศึกษาชื่อลุคเฟริเทอร์
อ๋อค่ะ คนที่ชนะรางวัลใหญ่ไป
ครับ เขาเป็นนักศึกษาคอมพิวเตอร์ธรรมดาธรรมดาที่ได้ยินเรื่อง Vesuvius Challenge จากพอดแคสต์นี่แหละ แล้วก็ทุ่มเทเวลาว่างจากการฝึกงานที่ SpaceX มาพัฒนา เอ ไอ เพื่อแก้ปัญหานี้โดยเฉพาะเลย
เป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยนะคะ ของการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ ๆ มาก ๆ มาไขปริศนาจากอดีตอันไกลโพ้น
แต่ความยากมันอยู่ตรงไหนนะครับ ที่ว่าอ่านยากนักหนาเนี่ย
คือความท้าทายหลักๆ เลยนะคะ อย่างที่บอกคือหมึกสมัยนั้น มันทำจากคาร์บอน หรือก็คือถ่านนั่นแหละค่ะ
ครับ
แล้วตัวกระดาษปาปิรัสเอง พอโดนความร้อนสูงมันก็ไหม้กลายเป็นคาร์บอนเหมือนกัน
อ๋อ ก็คือหมึกดำบนกระดาษดำว่างั้นเถอะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ มันแทบจะเป็นเนื้อเดียวกันทำให้แยกด้วยสายตาหรือแม้แต่เอ็กซเรย์ธรรมดาธรรมดาเนี่ยแทบมองไม่เห็นเลย
แล้วเขาแก้ปัญหานี้ยังไงครับ ใช้เทคโนโลยีอะไร
เขาต้องใช้ภาพ ซี ที สแกนแบบพิเศษค่ะ เป็นภาพสามมิติความละเอียดสูงมากๆ ซึ่งได้จากเครื่องเร่งอนุภาค ไม่ใช่ ซี ที สแกนตามโรงพยาบาลนะคะ อันนั้นความละเอียดไม่พอ
เครื่องเร่งอนุภาคเลยเหรอครับ
ค่ะ มันละเอียดพอที่จะมองเห็นโครงสร้างภายในของม้วนคัมภีร์ที่มันม้วนทับกันเป็นชั้นๆได้ จากนั้นก็ใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วย
เอ ไอ ทำหน้าที่อะไรครับในส่วนนี้
เอ ไอ เนี่ยถูกฝึกให้มองหาร่องรอยที่แตกต่างกันเพียงเล็กน้อยมากๆค่ะ ระหว่างชั้นของหมึกกับชั้นของกระดาษปาปิรัสที่ไหม้แล้ว บางทีอาจจะเป็นความหนาแน่นที่ต่างกันนิดเดียว หรือพื้นผิวที่เปลี่ยนไปเล็กน้อย ซึ่งมนุษย์มองไม่เห็น แต่ เอ ไอ ที่ฝึกมาดีๆ เนี่ย สามารถตรวจจับ pattern เหล่านี้ได้
เหมือนให้ เอ ไอ ไปเพ่งมองสิ่งที่มองไม่เห็นว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ คล้ายๆ แบบนั้นเลย ซึ่งแนวคิดการใช้ เอ ไอ ตรวจจับหมึกแบบนี้ คนที่บุกเบิกสำคัญก็คือยูเซฟ นาเดอร์ค่ะ
แล้วลูกฟาริเทอร์เขาก็เอาแนวคิดนี้มาพัฒนาต่อยอดจนกระทั่งคืนนึง
ค่ะ คืนแจ้งเกิดเลย
เอ ไอ ของเขาสแกนเจอตัวอักษรกรีก สาม ตัวแรก Pi Omicron Rho ซึ่งรวมกันเป็นส่วนหนึ่งของคำว่า Porphyros Porphyros ที่แปลว่าสีม่วง
อือหือ ลองนึกภาพตามนะคะ ข้อความอายุ สองพัน ปีที่ไม่เคยมีใครได้เห็นเลย มันปรากฏขึ้นมาบนจอคอมพิวเตอร์ครั้งแรก
ฟาริเทอร์บอกว่าตอนนั้นเขาแทบจะตะโกนลั่นบ้านเลย ตื่นเต้นจนนั่งไม่ติด
ไม่แปลกใจเลยค่ะ มันต้องเป็น moment ที่แบบขนลุกมาก ๆ ความสำเร็จนี้จริง ๆ แล้วเป็นการทำงานร่วมกันของหลายเทคโนโลยี เอ ไอ อีกส่วนที่สำคัญมาก ๆ คือ การคลี่ม้วนคัมภีร์แบบดิจิทัล หรือ Virtual Unwrapping พัฒนาโดยจูเลียน ชิลิเกอร์
คลี่แบบดิจิตอลคือยังไงครับ
คือเนื่องจากม้วนคัมภีร์มันม้วนซ้อนกันหลายชั้นมาก ๆ ใช่ไหมคะ
ครับ
เราแกะมันออกมาจริง ๆ ไม่ได้
ครับ
เอ ไอ ส่วนนี้จะวิเคราะห์ภาพ ซี ที สแกน สาม มิติ แล้วสร้างแบบจำลองขึ้นมาในคอมพิวเตอร์ จากนั้นมันจะค่อยๆ แยกชั้นกระดาษแต่ละชั้นออกจากกันในโลกดิจิทัล เพื่อให้เราเห็นว่าตัวอักษรที่ตรวจเจอเนี่ย มันเรียงกันเป็นบรรทัดเป็นข้อความยังไงค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว เหมือนแกะม้วนกระดาษในคอมแทน
ถูกต้องค่ะทำให้เราอ่านข้อความที่ต่อเนื่องกันได้
สุดท้ายฟาริเทอร์ นาเดอร์ แล้วก็ชิลิเกอร์สามคนนี้ก็เลยมารวมทีมกัน ชื่อทีมผู้ปลุกคัมภีร์ Wake Up the Scroll
ค่ะ แล้วก็คว้าชัยชนะใน Vesuvius Challenge ได้รางวัลใหญ่ เจ็ดแสนดอลลาร์สหรัฐไป
ไม่ธรรมดาเลยถอดรหัสข้อความได้ตั้ง สิบห้า คอลัมน์หรือมากกว่า สองพัน ตัวอักษร มีตัวอย่างไหมครับว่าเขาอ่านเจออะไรบ้าง
มีค่ะ มีส่วนหนึ่งที่น่าสนใจมาก พูดถึงเรื่องความสุข เขาเขียนทำนองว่าเอ่อในเรื่องอาหารเนี่ย เราไม่ควรคิดว่าของที่หายาก จะให้ความสุขได้มากกว่าของที่หาได้ง่าย ๆ ทั่วไป
อือหือ ลึกซึ้งนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ซึ่งมันสอดคล้องกับแนวคิดหลักของปรัชญาเอพิคิเรียนเลย ที่เน้นความสุขจากสิ่งเรียบง่าย หาได้ไม่ยาก แล้วก็เป็นธรรมชาติ ซึ่งก็ตรงกับที่คาดว่าผู้เขียนคือฟิโลเดมัสนั่นแหละค่ะ
เหมือนเป็นการยืนยันสิ่งที่นักวิชาการคาดการณ์ไว้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ มันสร้างความตื่นเต้นมาก ๆ ในแวดวงวิชาการด้านคลาสสิก โรเบิร์ต ซาวเลอร์ นักวิชาการคนสำคัญถึงกับบอกว่าการค้นพบนี้มันเหมือนกับเราได้สัมผัสกับความเป็นนิรันดร์เลยทีเดียว
ฟังแล้วขนลุกตามเลยครับ แล้วเป้าหมายต่อไปของโปรเจกต์นี้คืออะไรครับ
ตอนนี้เป้าหมายระยะใกล้ของ Vesuvius Challenge ปีที่ สอง คือ พยายามอ่านม้วนคัมภีร์ให้ได้ สี่ ม้วน โดยถอดรหัสให้ได้อย่างน้อย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ภายในสิ้นปีนี้ค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย
ค่ะ แล้วก็เป้าหมายระยะยาวคือการพัฒนาระบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบที่จะสามารถอ่านม้วนคัมภีร์ที่เหลืออีกหลายร้อยม้วนที่ยังรอการค้นพบอยู่ในห้องใต้ดินของวิลล่าได้
หลายร้อยม้วน
ค่ะ หรืออาจจะหลายพันม้วนก็ได้ใครจะรู้ แล้วก็ยังมีความหวังลึกๆด้วยนะคะว่า อาจจะเจอห้องสมุดอีกห้องหนึ่งที่เป็นภาษาละติน ซึ่งอาจจะใหญ่กว่าเดิม ซ่อนอยู่ในส่วนอื่นของวิลล่าอีก
โอ้โห ถ้าเจอขนาดนั้นนี่คือประวัติศาสตร์อาจจะต้องเขียนใหม่กันเลยนะครับ
ก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะ แต่แน่นอนว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นนะคะ การตีความข้อความที่ได้มาก็ต้องทำอย่างรอบคอบมากๆ เพราะเราเพิ่งเห็นแค่ส่วนเล็กๆ เท่านั้นเอง
ครับผม สรุปได้ว่าสิ่งที่เราได้คุยกันวันนี้ มันชัดเจนมากๆเลยนะครับว่า เอ ไอ เนี่ยไม่ใช่แค่เทคโนโลยีสำหรับอนาคตอย่างเดียว
ค่ะ
แต่มันกำลังทำหน้าที่เหมือนสะพานเชื่อมเรากลับไปหาอดีตที่ไกลมากๆ ปลดล็อกความรู้ที่ถูกกาลเวลาผนึกเอาไว้ได้อย่าง เออน่าทึ่งจริง ๆ ครับ
ใช่เลยค่ะ มันเปิดประตูสู่ความเป็นไปได้ใหม่ๆ เยอะมาก
และมีอะไรที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ผู้ฟังได้ลองคิดต่อไหมครับ
อืม ก็น่าคิดนะคะว่านอกจากงานเขียนของฟิโลเดมัสเทสหรือสิ่งที่นักวิชาการคาดหวังว่าจะเจอแล้วเนี่ย มันจะมีอะไรอีกบ้างที่ซ่อนอยู่ในนั้น
ครับ
จะมีเสียงของใคร หรือแนวคิดแบบไหน ที่มันสาบสูญไปจากหน้าประวัติศาสตร์โดยสิ้นเชิง แล้วเราไม่เคยรู้จักมาก่อนเลย ซ่อนอยู่บ้างไหม บางที เอ ไอ อาจจะกำลังช่วยให้เราได้ยินเสียงเหล่านั้น เป็นครั้งแรกในรอบ สองพัน ปีก็ได้นะคะ
เป็นคำถามที่น่าขบคิดจริง ๆ ครับผม